สามตัวแตกมันก็เข้ามาหลายงวดแล้วจ้ะแต่ว่ามันมีสองสามงวดนั่นล่ะมันเข้าสองตัว เป็นเงินเช็คจ้ะ
โอ้เงินเซ็ก
เขาเจ้าถืกเงินทางฝุ่น
โอ้เป็นเงิน้ของประเทศเพิ่นเนาะ
โอ
จ้ะ
โอ
อืม้
ถือกหลายพี่น้องเขาเจ้าถือกหลาย
ครับ อืม
ว่าโทษโพดแล้วโพดแล้ว
เออ
อ่า โอ้เป็นเงินสกุลของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
โอ
อ่า
้
โอ้โธเจ๊ก็จะบ่ยิ้มหวานบ่ ฮะ อ่าผู้มีไปค้าต่างแดนเนาะ
เออ เออเออ
แฟนเพิ่นไปทำงานอยู่อิสราเอลพี่น้อง
อ่า ครับผมผู้นี้แหละครับที่แฟนเพิ่นไปทำงานอิสราเอลผู้เพิ่นให้เลขมาเนาะครับเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เฮาก็มีโอกาสได้รู้จักกับเพิ่นทางโทรศัพท์ครับที่ผม
ครับผม
ก็เลยต้องมา ให้ FC ได้ยินนำ
อืม
นะครับเนาะบ่แม่นว่าทางเฮานี่สิเว้าขึ้นมาโดยที่ว่าบ่มีหลักฐานอิหยัง
อ่า
ครับ เป็นจังไดก็เจ้
อ่า
เว้าให้ฟังคักๆแหน่เขาเจ้าอยู่ทางคุณ ได้เบิดติ ที่อยู่ในสายนี่
อันใดก็จ้ะ
ที่อยู่ในเครือข่ายของเฮานี่แห่งว่าเพิ่นได้เบิดติ
อ่า
ก็เจ้าได้เบิดก็เจ้าออกกันซื้อแม่จ้ะในกลุ่มก็เจ้า
โอ้
โอ้ออกกันซื้อ
จ้ะ
อืม
โอ้รวมกันซื้อเพราะว่าไปทำงานอยู่ต่างแดน ร่วมกันซื้อ
เนาะ
อ่าคือกันหลาย
จ้ะ
โอ
อืม้
แต่ว่าหลายงวดแล้วมันบ่เจ้นี่เว้าเยอะนี่เนาะ
ก็เจ้าก็เข้ามาสู่งวดจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวบนเดี๋ยวล่าง
โอ
อ่า
้
ไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บน
อืม เออ
จ้ะ
บ่สามตัวก็สองตัวแม่นบ่ครับ
แต่สอง จ้ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าสองงวดมานี่เข้าบนตลอดเนาะเจ้เนาะ
สาม จ้ะ
อ่า
อืม
อันงวดที่สามตัวแตกนี่งวดไหนเนี่ยเจ้
สามตัวแตกมันก็ เข้ามาหลายงวดแล้วจ้ะแต่ว่ามันมี สองสามงวดนั่นล่ะมันเข้าสองตัว
อ่าโอ้เพิ่งมีสองงวดนี้ที่เข้าสองตัว
อืม
จ้ะ
นอกจากนั้นสามตัวหมด
จ้ะงวดนี้ก็สามตัว
หึ หึ
งวดนี้สามตัวอยู่ก็เจ้า จับมือสุดท้ายจ้ะ
โอ
โอ้โห
้
เอา จะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่เจ้
จ้ะ
โอ้ อ่ะ เพราะว่าแต่ละงวดบางงวดก็มาสองชุดสามชุดอย่างนี้เนาะ
จ้ะเพิ่นสิปล่อยมา เป็นสองหาง
ฮะ
ปล่อยสองหางจ้ะ
ปล่อยสองหาง
มื้อสุดท้ายก็ปล่อยมาอีก
หรือว่าจะมาย้ำให้จังสีบอเจ้
จ้ะ
หรือว่าจะมีตัวเพิ่ม วันสุดท้าย
อืม
สุดท้ายมีเพิ่มมีอันนี้
คันมันตรงปุ๊บก็สิเป็นตัวเดียวกันคันมันได้มากก็สิมาเพิ่มหลักร้อยหลักสิบจังซั่นบ่เจ้
จ้ะ สิมาเปลี่ยนหลักร้อย
อืม
งวดบางหันมันนั่น งวดของเมื่อวานนี่มันหลักร้อยมันได้2กับ4แม่จ้ะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ได้สองกับสี่
เพิ่นก็เลยมาจับ จ้ะเพิ่นก็เลยมาจับเอา2 246กับ
โอ้ได้สามตัวเลย
446 จ้ะ
โอ้ทั่ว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 
โอ้คันมันจับ จะได้2 4 6 4 4 6บอกครับ
จ้ะ
โอ้โห ป๊าดโทษพี่น้อง
อืม
หลักร้อยน่ะมันเข้ามา12 13งวดแล้ว
โอ
ป๊าด
สอง้ตัวนั่นจ้ะ สองตัวมาหนึ่งตัว
โอ
อืม้
ป๊าดโทษพี่น้อง
เออ
เมื่อวานนี้ติดต่อเจ๊ไม่ได้
อืม
เนาะเสียดายเสียดายมากๆพี่น้อง
อืม โอ้ครับผม
อ่า
นี่แหละเพิ่นว่า บุญมีแต่กำบัง
อืม
ทั้งๆที่สิได้นำกันเบิดอยู่ FC ก็สิได้นำกันเบิดอยู่บัดติดต่อบ่ได้
ตามที่จริง
อืม
หลักร้อยมีสองกับสี่นะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ก็จะจับชุดก็เป็น2 4 6
ครับ
แล้วก็4 4 6
อืม
ป๊าดพวกพี่น้องเอ้ย
เออ คันมันได้ฟังโค้งสุดท้ายนี่
อ่า
FC นี่โอ้ได้นำบ่หน่อยๆเด้อนี่
อ่า
อืม
รอบนี้เพิ่นก็ว่าหลักร้อยมันมีสองตัวมันได้
อ่ะ โอ้
5กับ7
อ๋อ
โอ้หลักร้อย
อืม
เอารับอิสราเอลมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับฟังคักๆครับ FC ครับผม
ฟังคักๆเด้อ เอาปล่อยด่วนก่อนใครเพราะว่าเลขดังมาก
อืม
กระแสมาแห้งพี่น้องอยากให้ FC เพิ่นได้โชคได้หมาน
เออ
ขอบคุณเพิ่นที่ให้มา เนาะ
ครับผม
บ่ต้อง
อืม
หมกเม็ดกันเลยละปล่อยเลย
เออ ได้คือได้
คือเขาเจ้าด้วยแล้วนะความหมายเนาะ
เออ เพิ่นรวยเพิ่นหยังแล้วเพิ่นก็เลยแบ่งปันมา
อ่า อืม
อืม
อ่า
เพิ่นอยากให้ถือก็น่าจะ
ครับผมขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ
ครับ
เนาะขอบคุณล่วงหน้าไว้ด้วย
เพิ่นได้ของดีเพิ่นก็เอามาฝาก
อืม
พี่น้อง
เพราะว่า FC บางคนก็ โจมตีกันว่าของแท้ของปลอมของ
โอ
เออ้
มีหลาย
เรา บ่เป็นหยังครับผมเราจะไม่คุยกันเรื่องของแท้ของปลอม
เออ
เราจะคุยกันเรื่องตัวไหนถูกแค่นั้น
จ้ะ
เนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่
แม่น
เพิ่นอยู่อั่นอิสราเอลก็จริงแต่ว่ามันก็อยู่คนละภาคเนาะ
อ่ะ
ครับอืม
มันก็คนละทีมงาน
เออแมนแมนครับผม
แมนครับผม ก็คือ ไปได้หมดทุกคนไปได้ทุกจังหวัดแต่ว่าไปเฮ็ดงานอีหยังอยู่คนละแคมป์ใดแคมป์ใดสิเนาะเจเนาะ
จ้ะ
อยู่คนละภาค อ่า โอ้หลักร้อยตัวใดก็เจ
หลักร้อย 5กับ7จ้ะ
หลักร้อย5กับ7พี่น้อง
มาแล้ว5กับ7
อ่า ลับอิสราเอลครับ
เพราะว่าเพิ่นมาไอ้
อ่า
อัน
ฮะ
ได้ของผู้อื่นมาสองโตจั่งซี้ก็เอาหลักร้อยไปใส่
อ่า
คันถ้าบ่มัก08น่ะจ้ะ
หือ ตัวไหนครับ
เพิ่นให้มา508 708
โอ้
708
508 708
จ้ะ
สองตัว08
จ้ะ08
โอ
โอ้้สองตัวเน้นเน้นแคนแคนคือ08พี่น้อง แต่ว่าหลักร้อย มี5กับ7
อืม
โอ้ อ้าวพี่น้อง อ้าว
อืม
508 708ครับผม โอ้
เอา ได้ยินคักกันบ่ล่ะครับ FC บาทนี่เนาะครับเนาะ
มี3ตัว
อืม
2ชุด
เออ
แต่ว่าลงท้ายด้วย08แล้วพี่น้องเด้อ แสดงว่า08คือตัวเน้นเลยมันบ่เจ
08นี่ จับ เราให้บนมา
ฮะให้บน
ให้บนด้วย
โอ้
เอาของเพิ่นแม่นอีหลีบนนี่เนาะ
เอา ครับ
มันเห็นเลยพี่น้อง เห็นเลยละ
คืองวดที่ผ่านมาทุกงวด3ตัวบน 2ตัวบน
อ่า
อืม
อืม
เพราะว่ากระเจ้าก็ มันนั่นกระเจ้าก็แตกเก่านึงนั่นนะ
ฮะ
วันนี้กระเจ้าก็เลยให้ก่อน ให้ไปจับลอตเตอรี่
โอ้ให้ไปจับลอตเตอรี่เพื่อถืองวดที่หนึ่งสั่นบ่เจ้
จ้ะ
โอ้โห
บางหันกระเจ้าถือ ทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะจ๊ะ
โอ้
โอ้
3ตัวบน2ตัวล่างก็ถืออีก
จ้ะ
ว้าโถ FC เอ้ย เออ เอามาฟังคักๆครับฟังคักๆเด้อ FC เด้อครับผม
โอ้ ได้ทั้ง 2 4 6 เจ้ ส่วนตัวเจ้มักตัวไหน
มัก 508 แล้วจ้ะ
โอ้
มัก 508 อ้าว
แสดงว่าตัวเน้นพี่น้อง เนาะ หรือว่าจะนำกันทั้งสองชุดเลย เพราะว่าเลขบ่หลายเนาะ เลขไม่เยอะ
ครับ
มันแค่สองตัวเนาะจ้ะ
มีแค่นี้พี่น้อง โอ้ สายตรงทั้งต้น โอ้โห แต่ว่าโค้งสุดท้ายจะมาให้อีกเนาะเจ้เนาะ เพื่อจะมาย้ำให้อีกเนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้องเนาะ
ครับ
อันนี้คือลับอิสราเอล
ครับ
ฉบับของเจ๊เงียมเพิ่น
ครับผม
ฉบับของเจ๊เงียมเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้พี่น้อง เดี๋ยวจะกลับกล้องให้